อย่างตอนนี้ยังเหลือส่วนไหนที่ยังขาดอยู่
รับได้หมด
เออ
หนูเป็นคนออกกำลังกายนะ
<laughs> มีการแจ้งไว้ไหมว่าเออส่วนไหนที่หนูรู้สึกว่าเออ
ยังว่าง
ออกกำลังกายยังว่าง ชุดออกกำลังกายก็ได้
อันนี้
โปรตีนก็ย่อมได้
เออ อาจจะออมส่วนไหนที่รู้สึกว่าถ้าได้ตรงนี้มาเสริมปุ๊บมันก็จะดูแบบว่า
อืม จริงๆ หนูเป็นคนชอบดื่มน้ำนะคะ
เออ
เป็นคนดื่มน้ำวันละหลายลิตร
เออ
ทำไม
อย่าเดี๋ยวเขาโปรโมท
พี่หลิงจะฟิลน้อง
น้องมันก็ไม่ค่อยกินน้ำอ่ะ
เอ้า
เอา <laughs> แต่ช่วงนี้จะดื่มแล้วเหรอ
เอ้าอุ๊ย
แต่ว่าช่วงนี้จะดื่มแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าอาจจะมีคนสนใจเข้ามาแล้วเราอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัว
อ๋อ อ๋อ
อ่
เอง
อ๋อ
เราก็อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไปในทางที่ดี
า
อ๋อ
ขึ้นก็คือดื่มน้ำให้เยอะขึ้นค่ะเพราะฉะนั้น
อ๋อถ้าพรีเซนเตอร์เข้ามาปุ๊บดื่มปุ๊บมันก็จะแบบว่า
สดชื่น อย่างนี้เลย
เราก็จะดื่มให้มากขึ้น
ใช่แล้วก็ดื่มเยอะขึ้นเลยคือเปลี่ยนพฤติกรรมเลย
ทำไม ทำไมพี่หลิงถึงได้สังเกตว่าน้องไม่ค่อยทานน้ำ
เพราะหลิงเป็นคนที่สังเกต
เป็น
ใช่น้องน้องเป็นคนไม่ค่อยชอบทานน้ำจริงแต่ว่าหลิงเชื่อว่าถ้าน้องได้พรีเซนเตอร์น้องจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับผม
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วน้องสัญญาน้องจะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองโดยการดื่มน้ำเยอะๆวันละหลายลิตรค่ะ
เออกลายเป็นว่าพี่หลิงเป็นคนดูแลสุขภาพให้แทนหรือเปล่าช่วงนี้
อุ๊ย
ใช่
<laughs>
ดูก็ดูแลกันและกัน
ใช่ดูแลกันและกัน
ใช่
ในทุกๆวัน
คอยเตือนอะไรกันบ้างไหม
เออเพราะว่าต้องบินไปต่างประเทศด้วยแล้วต้องถ่ายซีรีส์อีก
อ๋อใช่ใช่ใช่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่บินไป แล้วก็กลับมาก็ถ่ายซีรีส์แล้วก็ถ่ายงานต่างๆออกงานต่างๆก็ยุ่งๆกันทั้งคู่อะค่ะก็คอยดูแลกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่หลิงอาจจะชอบเตือนให้ออมกินข้าวเพราะว่าเนี่ยเป็นคน
ให้กินข้าว
ไม่ค่อยกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันกินไม่ลงพี่หลิง
ไม่หิวหรือลืม
ข้าวก็ไม่กินน้ำก็ไม่กิน
ไม่หิว
หนูใช้ชีวิตยังไงลูก24 ชั่วโมง
ก็กินกินบ้างกินหน่อย
นอนซะส่วนใหญ่
เราอยู่ในโหมดจำศีลซะบ่อย
อ๋อ ทำไมเราถึงลืมขนาดนั้นน่ะหมายถึงตารางชีวิตเราอะ
ยุ่งยุ่งเข้าใจได้
ใช่แล้วบางครั้งเวลาทำงาน
เรายุ่ง
ไปตอนนี้เนี่ย
มา มันก็แบบไม่หิวลืมหิวอะค่ะแต่ลืมหิวแต่รู้ตัวอีกทีก็
เออ
ใช่
กินนะไม่ได้อดอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่
มันส่งผลกระทบต่อร่างกายไหมพี่ออมที่เราเก็บได้กินข้าวกินน้ำจนลืมวันลืมคืนขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นก็กินทุกมื้อปกติค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
หลิงจะคอยดูให้ว่าแบบช่วงไหนที่เห็นน้องไม่ค่อยกินอะไรก็จะยื่นอาหารให้แล้ว
เตือนอ่า
อ๋อพี่หลิงหลิงชอบพกขนมไว้ให้ออม
ก็ไม่ต้องห่วง ใช่หลิงเป็นคนที่พกขนมเผื่อทุกคน
ใช่
ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยมีแต่ขนมใครหิวก็แวะมาถามถามว่ามีช็อกโกแลตไหมมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ต้องห่วง
อืม หรือว่าจริงๆหลิงจะพาออมไปออกกำลังกายด้วยไหวไหมหลังจากซื้อมานาน
ไม่คุณรู้ไหมว่าล่าสุดที่ออมไปออกกำลังกายมาปีละครั้งของหนูอ่ะหนูชวน
ก็ยังซื้ออยู่
แป๊บนึงอันนี้ก็จะอวดหรือว่าจะเล่า
พี่หลิง เออทั้งคู่
อ๋อจ้ะ
คือหนูออกกำลังกายมาค่ะซึ่งถือว่านานๆหนูออกทีครั้งนั้นน่ะหนูเป็นคนชวนพี่หลิง
เออ
อ๋อ
แต่ชวนไม่ทันแล้วค่ะเพราะพี่หลิงอยู่บนลู่วิ่งแล้ว
แล้วเราทำอะไรอยู่
กำลังรอเข้าคลาสออกกำลัง
อ่ะไม่งั้นครั้งนั้นที่หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเราทำไมอยู่ดีถึงอยากชวนพี่หลิงไปออกกำลังกายด้วย
นั่นสิ
ก็ ก็เห็นว่าพี่หลิงเคยชวนกันมาแล้วค่ะ แต่ว่าคิวว่างไม่ตรงกันสักที แล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่ทั้งคู่ว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบกะจะชวนพี่หลิงมาออกกำลังอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาอยู่บนลู่วิ่งแล้ว
ใช
แต่เขาอยู่บนลู่วิ่ง่แล้วคือเขาอะออกเขายก weight เสร็จแล้วกำลังจะอยู่ในโหมด cardio นำหนึ่งก้าวเสมอ
เรานำก่อนหนึ่งก้าว ก็เลยไม่ทัน
แต่เราเห็นภาพก็คือผอมแล้วแค่เห็นภาพลู่วิ่งก็ผอมเลย
ถูก
ซึ่งออมสามารถทำได้อย่างพี่หลิงนะที่มีวินัยเป๊ะๆของเขาอะ
ยังไม่เคยทำได้เลย
ทำได้ไหม
ต้องสู้เนาะต้อง
เออ
ต้องสู้กัน
ค่อยๆฝึกไป ต้องค่อยๆฝึกไปค่ะ ก็ไม่ฝืนตัวเอง
หรือ
หลิงเชื่อ
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าต้องรอพ
ว่าน้องออมทำได้
รีเซนเตอร์ชุดออกกำลังกายเข้าถึงจะไป
จริงค่ะ เพราะว่าเราอ่ะชอบใส่ชุดออกกำลังกายไป
เอ อ
เราชอบใส่ชุดออกกำลังกายไปแอบแอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแอบแอบหรอ
เอาได้ภาพได้มุมได้อย่างเงี้ย
ได้ภาพอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเข้าจริงก็จะออกเลยออก
ถามถึงเย็นเย็นนี้ว่าจะ go inter ไปแฟชั่นโชว์ที่ฝรั่งเศสใช่ไหม เล่าหน่อยเป็นยังไง
ครับเร็วๆนี้เราก็มีโอกาสที่จะไปร่วมงานกับ Dior
ใช่ค่ะ
ใช่จะไปทางไปไหนนะไปปารีส
ไปปารีสค่ะ ก็ไปกับ Dior
กับทาง Dior
ร้านวงการแฟชั่น
มันวงการแฟชั่น
ก็มีโอกาสไปร่วมงาน
เออ เออเป็นครั้งแรกเลยไหมคะ
เป็นครั้งแรกค่ะครั้งแรก
อืมตื่นเต้นยังไงไหม
ตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นมากคือพวกเรามีการเตรียมตัวเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่า
อืม
เออก็
หลายคนจับตาลุคแฟชั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมตัวยังไงบ้างเลย
อืม เตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์แฟนๆที่ปารีสบ้าง
เตรียมตัวอะไรไปเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้าง
วางลุคไว้ยังไงบ้าง
ทาง Dior จัด พี่ออจัดให้
ใช่ทาง Dior เขาดูแลให้ค่ะส่วนเราก็เตรียมแค่แบบให้ร่างกายพร้อมแล้วก็
อ่า
หน้าสวย
นอนให้นอนให้นอนให้อิ่มใช่
ๆอืม
น่าจะได้ช่ำ
ประมาณ น่าจะได้แบบสดชื่นสดใส
เออ
ใช่ค่ะ
ซึ่งออมก็นอนไปเลยเพราะว่าเป็นคนชอบนอนอยู่แล้วออม
เออ
ใช่น่าจะเห็นนอนออมนอนบนเครื่อง
อืม
จะได้ถือว่าเวลาพักผ่อนส่วน
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเจอแฟนๆที่นั่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกตื่นเต้นน่ะไม่ค่อยไปแถบนั้นหมายถึงว่าตัวเอง
อืม
comfort zone ของตัวเองเป็นแถบเอเชียเป็นครั้งแรกที่เราแบบว่าออกจาก
อืม
comfort zone ของตัวเอง
อืม
ใช่ตื่นเต้นมาก
อ่ะ
อ่ะซีรีส์เริ่มถ่ายมา
ถ่ายแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถ่ายแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เกือบจะครึ่งเรื่องแล้วนะใช่ไหมครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วก็รอดูกันด้วยนะคะ
อืม อืม
อืม
ใช่
เรื่องอะไร
ก็คือได้ดูครึ่งปีหลังป่ะ
ขอเรื่องซีรีส์กัน ได้
ประมาณนั้นค่ะไม่เกิน
ทุกเซอร์ไพรส์ที่เคย spoil มาเราจะได้เห็นไหม
ต้อง
เห็น
เขาเรียกว่าอะไรนะหารด้วย
พี่ชอบแกล้งหนูตั้งแต่เมื่อวานแหละ
ๆจะ
อะยังไงนะออมยังไงนะ
จะไม่หลุดอันนี้อย่าหยิกหลังกันนะอย่าหยิกหลัง
อันนี้เพิ่งรู้ตัว
เดี๋ยว
กันไว้นะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อวานยังไม่ได้
อย่าเลิกรักอย่าเลิกอย่าเลิกรัก เราอย่าเลิกรัก
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ่ะ
ไม่มีอะไร
ได้ข่าวว่ามีคนทวงของขวัญปะคะเมื่อวาน
เออ
เออ
เออเนี่ยจะถามคำถามปิดท้ายเนี่ยเออ
ใช่เขาบอกมาอะไรอย่างเงี้ยมีคนกระซิบมาแล้วเราเตรียมต้องเตรียมไหม
ว่าไง
เราเตรียมไว้อยู่แล้ว
อ่
อ่า
เราแค่ยังไม่มีเวลาไปเอา
า อ่า
ถูกใจรับรองว่า
รับรองว่าถูกใจคือออมว่ามันน่าจะน่ารักดีถ้าอยู่กับพี่หลิง
ไอ้
เออแต่เขาบอกเขาให้ไปแค่ซองแดงตอนนั้น
ไม่งั้น ไม่งั้นเอาเออ
ใช่เขาให้ซองแดง
เขาบอกว่าหนาเตอะอยู่
หนาไหมเปิดมายัง
หนาอย่างนี้เลยเราเล่นหนาเกินอันนั้นจะเป็นเงินล้าน
โอ้ย
เออ
ก็โอ้ยแค่คิดจะให้ก็ดีใจแล้วค่ะใช่
รอ ใช่
นะ
เมื่อวานก็ดี
ถ้าอย่างของเราที่เตรียมไว้เราจะเมื่อไหร่ส่งถึงมือ
นั่นน่ะสิต้องคอยติดตามกัน
ใช่ถ้าเห็นก็คงเห็นจากไอจีหลิงแหละเดี๋ยวหลิงจะลงเองไม่ได้ทวง
อืม อะไรจริงๆพี่หลิงคาดหวังไหมเขาบอกเขาเตรียมแล้วว่าอาจบอกไปจะตรงใจเขาก็ได้
เขาให้อะไรเราก็ตรงใจอยู่แล้วเขาตั้งใจให้
อืม
เดี๋ยวออมดีใจมากเลยตอนนั้นออมซื้อปากกาให้พี่หลิงอะ
อืม
อ่ะหลิงก็ติดตัว
แล้วแบบวันนั้นนะคือเป็นวันที่เหมือนแบบเจอกันที่ช่องใช่ไหมแล้วก็แบบเขาก็เหมือนมีรีวิวอะไรกันกระเป๋าแล้วแบบเอ้ามีปากกาของเราอยู่ด้วยดีใจมากเลยตอนนั้นก็ใช้ก็เลยอยากซื้อให้อีก
เนาะ ใช่
พี่ออมคิดว่าสิ่งที่เราซื้อให้พี่หลิงจะถูกใจเขาหรือโดนใจเรา
เอาปากกา
ได้หมดพี่หลิงชอบไม่ชอบแค่พี่หลิงเก็บไว้ก็พอครับ
อ่า
เมื่อวานพี่หญิงบอกว่าหัวใจเป็นสีชมพูแล้วของน้องออมเป็นสีอะไรคะ
อืม
เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์อยู่
หัวใจมนุษย์ก็ต้องสีชมพูสิคะ
ใช่หัวใจเราก็สีชมพูอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ได้สีแดง
สีชมพูบ้านหรือสีม่วงม่วงม่วง
พาส
ฟิว
สีม่วง
เทล
เส้นเลือดใหญ่เป็นสีม่วง
พาสเทล
เลือดเป็นข้างเหรอลูก
ชมพูพาสเทล
เลือดข้าง
ช้ำอยู่ช้ำอยู่
ใช่ โอเคนะโอเคค่
โอเคนะคะ
นี่ไงสีแดงเหมือน
ะ
สีแดง
นี่ สีแดงเหมือนคาเทค
เออ
สีแดงเหมือนคาเทคเทคลอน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 
เออ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค